ครับกรารนมัสการครับปู่
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เงินทอนว่ะ
ครับครับผม ปู่ไม่ได้อยู่ที่วัดใช่ไหมครับปู่
เดี๋ยวนี้อยู่นี่ละ เดี๋ยวละ ฮะ เอาเตรียมพร้อมแล้ว
อ๋อครับครับปู่ก็โทรหาปู่เมื่อวานหลายสายอยู่แต่ว่าปู่ก็ไม่ว่างรับสายก็เลยคิดว่าปู่อาจจะไม่สบายปู่ไม่สบายใช่ไหมครับปู่
บ่ไปธุระแน่ ทำธุระส่วนตัวแน่
อ๋อครับครับ
นี่ก็ ฟังคำจังน้อยนี่ก็สิเข้าไป เฮ็ดหยังในบ้านอยู่
อ๋อครับครับปู่
นี่
ปู่แล้วปู่ไม่สบายดีขึ้นหรือยังครับปู่
อาการก็ดีขึ้นแล้วล่ะไอ้แม่อยู่
อ๋อครับครับปู่
นี่ ไข้ เปลี่ยนฤดูก็ตั้งแต่
ครับ
ทั้งร้อนทั้งหนาวอยู่นี่
ครับครับปู่ หลังจากที่ปล่อยชุดต่องวดไปแล้วปู่ได้เอาเลขไปเสี่ยงหรือยังครับปู่
ไปแล้วไปเจ๊งแล้ว
อ๋อครับปู่
ก็จีเข่าสองหรือเข่าสามเลือดตัวแรกๆเนี่ย
ครับครับปู่
มันหงายมันหงายเยอะ
ครับปู่
หงายหงายหงาย
อ๋อมันหงาย
คือฝันเจียวไอ้นี่แม่รถนี่นะ
ครับ
ฝันเจียวรถเนี่ย
รถใครครับปู่
ฝันว่าเนี่ย ได้ขับไป ตลาดหรือไปหยังนี่แหละนี่เด็กน้อยนั่งอยู่ท้ายน้ำคุณอยู่สองคนนี่แหละเด็กน้อย
ครับ อ๋อครับครับปู่
ฝันเจียว
อืม
แต่ว่ามันจะเป็นตัวไหนสั่นละ
ครับปู่
ทะเบียนรถมันนั่นน่ะเข้า774
9774อ๋อครับ
เหลือแน่แล้ว64 94 97เป็นที่แล้ว
ครับ
นี่ที่77แต่บ่จัก
อืมครับครับปู่
ไอ้พิจารณาบ่เอา
ครับ
เด็กน้อย มันบอกเลข ลงรถแล้วมันบอกเลข ผู้ผมตีให้โชคลาภประกันว่า
ครับ
เด็กน้อยนี่
โอ้ครับปู่
มึงมันจะเลขอยู่บ่บอกว่างู งูประกันว่า
ครับ
มันบอก3ตัวกับ2ตัว
ตัวไหนครับปู่
362กับ64 64
362
362กับ64เท่านี้ ตาเลขรถแล้วตาสิพิจารณาเด้อ
ครับครับปู่ อืมครับปู่ปู่ครับแล้วเด็กน้อยนี่มาจากไหนครับปู่
จักมันขึ้นขอไปน้ำไปลงตลาด ไปตลาด
อืมครับ
ก็ ลงรถแล้วมันก็ย่างไปบอกมันว่า เดี๋ยวเลขให้มันก็วางอยู่แหละ
ครับปู่
ไปสองคน
อ๋ออันนี้ในความฝันหรือว่าชีวิตจริงครับปู่
ในความฝันเรื่องมันเป็นเรื่องจริง
อ๋อในความฝัน
ปูนฝันว่าได้ขับรถคันนี้ละ
ครับ
นี่ละปัญหามันคืออยู่ตรงนี้แหละ
ครับปู่
6362นี่เพราะว่าหยันลงรางเด้อ
อ๋อครับครับปู่
หยันลงรางเพราะว่า มาเทียงมึงแล้วมันหางหนาไงหลัง362นี่
อ๋อครับ
ตึ้งปีนไปปีนมาไหม
ครับครับปู่ อืม
ปีนไปปีนมา เลขทะเบียนรถปูนเนี่ยแล้วแต่ที่ตัดซื้อเด้อ
ครับครับปู่ อืม
เพื่อมันก็จะออก77ก็ได้
ครับครับ อืมแล้ว
ฝันว่าได้จับ
ครับ
ไปตลาดเนี่ยละ
ครับ
เด็กน้อยขอขึ้นน้ำสองคน นั่งอยู่ท้าย เพราะว่าตลาดแล้ว มันลงมามันยางมาจากหน้านี่เด็กน้อยๆนี่
อ๋อครับปู่
เด็กน้อยๆมาปอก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 ปูก็เลยเปิดประตู เอาฮอดแล้ววันนี้ปากลาจะไปใช้ผมจะมาเที่ยวตลาดแล้วนั่น ว่าจะมาเรียนตลาดนี่ละ
ครับ
ผมจะเอาโชคให้ปูเด้อผมจะเรียกให้ปูว่ากัน
อ๋อครับ
362นี่แหละล่ะ
อ๋อ362
เขียนไว้เด้อจดไว้362
ครับครับปู่
แล้วก็ความฝันปูเนี่ยครับรถคันนี้ล่ะทะเบียนมันก็9774
ครับ9774
ครับเขาตัดเลนเอา
อืม ครับครับปู่ แล้ว
มันโม่7 7 4เอา7 4 7
อ๋อตัวเน้น74ใช่ไหมครับปู่
เพราะว่าเขาตัดเลนสองตัวเนี่ย
ครับครับปู่
ทะเบียนมัน9774
อ๋อครับครับ แล้ว
เลขล่างจุดอีกชุดหนึ่งเด้อเลขล่างพอจะให้แถมท้าย18เด้อ
18
18กับ64 มันมีเท่านี้
อ๋อ 18 ครับครับปู่
18มาแต่ไสค่ะปู่เพิ่นมาบอกเพิ่มบ่ค่ะ
18นี่คือจอดรถไว้รถไปต่ำหลักกิโล
อ๋อครับ
เดี๋ยวมันอาญะเลยบาทเนี่ย
อ๋อครับ
โอ้ดีเสียเงินอีกแล้ววะ โอ้ยยังมาเบิ่งหน้ารถบาทเนี่ยมูลุยปุ้ยป้ายทะเบียนหาเครื่องหนึ่งเลย
อ๋ออันนี้เรื่องจริงหรือว่าในฝันครับปู่
ฝัน
อ๋อในฝัน
มีฝันเนี่ยฝันเกี่ยวกับรถเนี่ยว่ะ
อ๋อครับ
ฝันว่าได้ขับรถนี่ล่ะ
ครับครับปู่
ไปจอดอยู่ มันก็บ่สั้นปานใดมองอันก็ได้ ปรากฏว่ารถไหลไปต่ำหลักกิโลกันหลักกิโลเป็น100,000 บาทเนี่ย
อ๋อหลักกิโล18
18ตรงๆเลยต่ำเครื่องไอ้ป้ายทะเบียนรถ
อืม ครับครับปู่
นี่แล้วล่ะโอ้ยมันตกใจบาทเนี่ยบุ้มกับบุ้มบาดเสียเงินอีกแล้ววะ
ครับครับปู่
ในจังได ในความคิดพอเป็นจังไดก็ต้องพังละหม้อน้ำคิดในใจ
ครับ อ๋อครับ
แล้วกูดูแล้วโอ้ฝันตัวเลยวะ
ครับ
เนี่ยละพอเอารถไปจอด
ครับ
เรื่องของเรื่องมันพอรถไปจอดใส่รถไหลบาทเนี่ย
ครับ
นี่แหละผมเกี่ยวกับรถนี่แหละ
อ๋อก็คือปู่ฝันรวดเดียวเป็นเรื่องเป็นเรื่องเลยใช่ไหมครับปู่
ไปเรียงไปเล่าไปเรื่อยอย่างว่า
อ๋อครับ
ฝันเงาตอนเนี่ย
ครับครับปู่
แต่ละพอต้องโทษไปว่าอย่างโบกเรื่องนี้ล่ะให้ฟังกันนะ
ครับครับปู่
พอโทษไปสองสายบอกนะ
ครับใช่ครับปู่
นี่แหละจะว่าเลี้ยงนี่แหละเลี้ยงรถเกี่ยวแก่กับรถ
อืม ครับปู่
ครับต้องไปน้ำสองคนนี่
ครับ
นี่ละมันพัวพันกันอยู่เดี๋ยวนี้
อืมครับมันเป็นเรื่องเดียวกันเลยใช่ไหมครับปู่
บ่ล่างกับบนหลังวันนี้
อืม ก็ อืมก็คือ
ไม่ล่างก็บน
ครับครับปู่ อืม ก็คือว่าถ้ามันไม่ออกในหลักกิโลมันก็อาจจะออกทะเบียนรถปู่อย่างงี้ใช่ไหมครับ
นี่ละ สงนี่ละสงไปนี่ละมันทำพักงอดเครื่องหนึ่งนะ ทำตรงจุด77นะ
อ๋อครับปู่
หาเครื่องเลย
ครับ
มันมีคนตายหน้าตายนี่ก็จีเป็นศูนย์นี่เนาะเป็นจีนึง
อ๋อ ครับครับปู่ไม่มีคนเสียชีวิตก็ไม่มีศูนย์ครับ
มันไม่มีศูนย์แต่ว่ามันมาต่ำเครื่องเรียก77สองตัวนี่
อ๋อครับ
ต่ำเครื่องเลยดิลูก
ครับครับปู่
วี่เขาหากันโอ้ยบ้านนี้จังไหนรถมาไหลต่ำมานี่เลย
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่ว่าตรงใจเสียเงินหลายมันจะเสียเงินนะ
ครับปู่
พอก่อน
อ๋อครับ
บัดงูขึ้นในฝันเนี่ยโอ้ฝันตัวเนี่ยวะ
ครับปู่ อ๋อก็
นี่ก็มัน เด็กหน่อยไปน้ำเนี่ยนะมันบอก362น้ำ
ครับ ครับครับก็คือในความฝันนี่ปู่เป็นคนขับรถเองใช่ไหมครับปู่
แม่นปูนะขับรถเอง
อืม
ผ่าคุ้มพาดมาแล้วเปิดประตูลุกไปเบิ้งรถบาท
ครับ
อืมค่ะ
ว้าว มูนี่คุยแบบ
อืมครับ
ในฝันเงินจ้ะ
ครับครับปู่
ว่ามันเรื่องจริง
ครับ อืมแล้ว
นั่นละนี่เท่านั้นแหละที่แจ้งรายการ
ครับ ครับครับปู่แล้วในความฝันปู่รู้จักเด็กน้อยคนที่บอกเลขไหมครับปู่
มันมาตะโคกพี่พระตามันขอขึ้นรถมานั่งกลางโคก
อ๋อครับปู่
ปูขับไม่ได้ออกมาอีกนิดหนึ่งนิดหน่อยขอมานั่ง
ครับ
เอาขึ้นก็ขึ้นนี่บักลาว่ากันจับดีๆมันย่อยขึ้นเลยสองคนนั่น
อ๋อครับ
บัดทอดตลาดแล้วมันเลยบอกว่าให้โชคลาภ
อืม
นี่ล่ะมันบอกตัวนี้ล่ะจะนอนอยู่บ่แม่นนี่พิจารณามึงเอา
ครับครับปู่
พ่อก็ได้เป็นสมคิดสมฝัน
อ๋อครับ
ไปฝากสมุดฝันไปเถอะ
ครับครับปู่แล้ว เราผีคนแก่ที่บอกงวดก่อนล่ะครับปู่อยู่ไหมครับ
งวดก่อนบ่เห็นมาเด้อนอกจากที่โค้งสุดท้าย
อ๋อครับ
มันบอกตารางหัวเลขบรรดา383เนาะ
ครับ 383
ค่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวนี้บ่ทันเห็นมา นอกจากที่เป็นละโค้งสุดท้าย
อ๋อ ครับครับปู่
ต้องรอติดตามเบิ่งว่า ที่มาบอกว่ากันมาบอกก็เฮายึดตัวนี้ไปเลย
ครับครับปู่
383
ครับ อืมครับและ
นี่ล่ะ
ส่วนตูนี่เด่นส่วนตัวนี่ปู่ชอบตัวไหนครับปู่ตัวที่ฝันเมื่อคืนครับ
พ่อมักเรียก63ป่ะ เด็กน้อยเด็กน้อยเลย
63
อ๋อ 362นี่เนาะค่ะ
อ๋อ
แม่น63 62กับ64นี่ล่ะตัวกันกับ1881มั่ม
อืมครับครับปู่
ตัวนี้
ครับ
64แล้วก็81พอจบเลย
ครับ ครับปู่
กับเรียกเด็กไปบอก
อืม
362เนี่ยพอ ลงไป6 6 6ไอ้63ที่ลงล่างเด้อ
ครับครับปู่63
มันที่ลงดินนะ
ครับครับปู่ อืมครับแต่ว่า
ลงดิน
เลขออกวันอาทิตย์นี่เป็นตาออกเลขเบิ้ลไหมครับปู่งวดนี้
ถ้าเบิ้ลมันก็จีเบิ้ล7 7ไปแล้วล่ะ
อ๋อ
3 3 ไปที่เรา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็6 6ไปที่เรา ก็เบิ้ลเยอะนี่
อืม ครับครับปู่
ตั้งให้หาบนี่ บอกคือ
ครับปู่
เลขหาบ บุปัว
ครับ
หย่อนลงมา
ครับครับ
นี่แหละก็มันจีเบิ้ลมันก็จีเบิ้ลทั้งที่มันแบบแต่ถ้าเบิ้ลมันก็จะออกตรงไปเลย
ครับครับปู่ อืมครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าปู่นี่ฝันได้เห็นทะเบียนรถนี่ส่วนใหญ่มันจะออกเป็นทะเบียนรถเนาะปู่เนาะ
มัน จังหวะนี้เดี๋ยวให้พิจารณาเด้อตัดเลย ไปตัดหลักกิโลเขาที่ออกหลักกิโลหรือที่ออกเรียกรถกับบ่จัก
อืมครับปู่
อืมค่ะ
7 4
74ก็งาม97ก็งามเนาะ
เออ
นี่ล่ะเดี๋ยวนี้เพราะมันเดี๋ยวนี้คือว่ามันต่ำ ป้ายทะเบียนหาเครื่องไหม
ครับปู่
ค่ะ
บี้เข้ากันเลย
ครับ
งวดควันพ่อกับฝันเจียวเนาะมันมาออกกันนะ
ครับงวดนั้นก็77ครับปู่งวดนั้น
งวดนี้เอาอีกแล้วฝันเจียวสองคืนซ้อนเลย
อ๋อฝันเกี่ยว2คืนซ้อนเลย
กำว่าน้ำเด็กน้อยขอขี่มาน้ำมาลงตลาดอีกบาทเนี่ย
ครับ
เด็กน้อยๆนึงจับแขนกันย่างไปกดตลาดตั้งแต่หาซื้อยังไม่แล้ว
ครับครับปู่
ที่ไปมันก็บอกตัวนี้เลยตรงๆเลยมันบอก
อืมครับ
อืมค่ะ
ที่ตัวนี้นะแนวฝากประจันปู ไปก้อนมาเลย ว่าเป็นเด็กหน่อยผู้นี่
ครับ โอ้
คือเป็นจริงพ่อนั่น
ครับ เลขทะเบียนรถปู่นี่ออกมาหลายงวดแล้วนะครับปู่
อืม
แต่ว่านี่แล้วมันงวดนี่มันมีมันกี่มาบ่ให้ลองพิจารณาลองเบิ่ง
ครับ
74
ครับครับปู่
74มันก็มันตั้งแต่774
ครับ
ค่ะ เทื่อมาเบิ้ล
อืม
นั่นแหละ
อีกเนาะ
อืมครับ
ที่พ่อฝันก็ได้
ครับ
อันถ้าเบิ้ลก็ดูเบิ้ล
อืม
1177เป็นที่แล้ว
ครับครับปู่แต่ว่าถ้าเกิดให้ปู่จับให้สามตัวทะเบียนรถนี่ปู่จับตัวไหนครับปู่
ผู้ที่จับทะเบียนรถนี่คือ74
74
774
774
เพราะว่ามันหักตับไหม
อืมครับปู่
หักครับ
มันไปชนในตรงเลขเจ็ดพอดีเลยใช่ไหมครับปู่
โอ้ยผ่าเครื่องเลยเต่ากลางนี่เจ็ดเลย
อ๋อ ครับครับ
ทะเบียนหักพับ
อืมครับ
การสูญเสียเลยนั่นต่อเดี๋ยวนี้
ครับครับปู่
สูญเสียหรือพอที่ตีเป็น770บ่เงื้อล่ะ
อืมครับ
มันสูญเสียไหม
อืมแต่ว่าหลักๆครับ
ใต้ติดกันนั่นนี่แม่มันสูญเสียไหม
ครับครับปู่
มันพับขึ้นมือเขาพับกันเนี่ย
ครับ อืม
คือมันจะ770หรือมันจะ774บ่
ครับรถเสียแต่ว่าคนไม่ได้เสียครับปู่อาจจะไม่มีศูนย์
บ่ เนาะ
ครับ
แม่นยันแต่เป็นคนตายกันมันสิเป็นศูนย์เนาะ
ครับปู่ใช่ครับ ครับปู่
เมื่อทางไปเลย
ครับ ก็คือหลักๆตอนนี้นั่นปู่เอาเลข383ไปเสี่ยงแล้วเลขมันหงายท้องใช่ไหมครับปู่
มันหงายนะ หงายอยู่แล้วก็พลิกลงคือเรา
อ๋อครับ อืมถ้ามันหงายนี่แสดงว่าเลขมันจะถูกไหมครับปู่
ตามที่พ่อว่านี่ นะยานมาอยู่ดอก
อืมครับ
มันหงายไหม
ครับครับปู่
หงายแล้วก็พลิกขวมน้องบาทเนี่ย
ครับ
มันหงายแล้วก็พลิก
ครับครับปู่ อืมครับแล้วโค้งสุดท้ายนี่ก็คือไม่แน่ผีคนแก่นี่อาจจะมาบอกใช่ไหมครับปู่
นี่ เดี๋ยวถามว่าฟังเบิ่งย้ายเถ่าคนเด้อ
ครับ
ค่ะ
อย่าเฝ้าจะรู้เพราะว่า ย้ายคนนี้แน่นอยู่
ครับครับปู่
รอโค้งสุดท้ายเนาะ
เออโค้งสุดท้าย
ค่ะ
คนที่ถ่ายลูกอ่ะอย่าพากันเฝ้า
เมื่อกี้ก็ 94โค้งสุดท้ายก็ตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับครับปู่ เออ ครับ
การอย่างนี้มันจังบ่เสียเงินหลายที่เขาจังบ่เบิดเงินหลาย
ครับครับปู่
อยู่กับพ่อตอบพ่อที่ตอบเอาเรียกย้ายตัวนี้แหละเดี๋ยวเนี่ย
อืมครับครับปู่
เพราะว่าเราเพื่อนฝันเจียวรถคันนี้มันฝันเจียวสองคืนก็
ครับ ครับครับปู่
พิจารณาเบิ่งเอา
ครับ
สมควรเรียนก็เรียนบ่สมควรเรียนแล้วก็ ฟังหูไว้หูจนแล้วลูกว่า
ครับครับปู่ใช่ครับเป็นแนวทางเนาะ
เลิกเป็นแนวทาง
ครับปู่
เพราะว่ามั่นใจที่เอาไปเสี่ยงมึงแล้วก็ญาติโยมเพิ่นไปเสี่ยงแล้วก็ตอนนี้ก็แล้วแต่ญาติโยมเพิ่นสิเรียน
ครับครับปู่
ค่ะ
ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณปู่มากๆสำหรับแนวทางวันนี้นะครับผม
เอาทำนี่เนาะลูกนะ
ครับครับปู่ครับ
ค่ะ
เอาเจริญพรหลายๆจุดนี่
ครับครับขอบคุณมากๆครับปู่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสาธุครับปู่ครับ
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขนะคะ
ครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขนะครับผม
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่ลึกลับนะคะเนาะ ก็ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวฝากตามปู่อีกด้วยนะคะเผื่อมีฝันโค้งสุดท้ายแอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ